สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปเกาะล้านนะ จริงๆเออผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ตอนตีสี่แต่ว่าผมหลับไปตลอดทางเลยนะครับแล้วก็มารู้ตัวอีกทีตอนนี้ผมถึงที่ ท่าเรือแล้วนะครับกำลังจะเดินไปขึ้นเรือรอบแรกตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ เออแนะนำนะครับถ้าใครจะมาช่วงเช้าๆก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า อากาศมันไม่ได้ร้อนแล้วก็คนไม่เยอะนะครับมาก่อนแล้วก็ได้ไปก่อนนั่นเลยนะนี่บรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงสวยปะ เออมันสวยอยู่นะ นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนะครับ เรือรอบแรกเจ็ดโมง โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างในนู่นนะครับ นี่นะครับเราอยู่บนเรือแล้วนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยสวยมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งนู้นเลยนะตอนนี้กำลังขึ้นเรือแล้วครับน่าจะรอคนครบแล้วก็ออกเจ็ดเจ็ดโมงครับผม นี่นะครับเราถึง เราถึงฝั่งที่เกาะล้านแล้วนะกำลังเดินไปรอ รถของที่พักมารับนะครับ เอ่อวันนี้ผมพักที่ ชาลินเกาะล้านนะครับ ตอนนี้รถของที่พักมารับแล้วนะผมจะเดินไปขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะ เอาของไปวางไว้ที่พักก่อนจริงๆมันเช็คอินได้บ่ายสองแต่ว่าผมมารอบเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับก็เลย กะว่าจะเอาของไปไว้ที่ที่พักก่อนแล้วก็ออกไปเที่ยวรอเวลาเช็คอินตอนบ่ายสองแล้วค่อยกลับไปที่พักอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับผมแสงกำลังสวยเลย โอ้ยขอโทษครับ
ถ่ายไม่ออก
ทุกคนผมมาเที่ยวทะเลนะที่เกาะล้านอันนี้คือชุดผมแล้วก็ชุดเพื่อนๆนะครับ แล้วนี่ก็คือชุดใครไม่รู้นะชุดอะไรไม่รู้ เหมือนจะมามาประชุมวิชาการนะ แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวเกาะไม่ที่ไม่ใช่เกาะที่พักก็ค่อนข้างดีอยู่นะมันจะมีแบบโซนที่เป็นที่นั่งทานอาหารนะมันจะติดแบบชายหาดด้วยใช่ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวที่พักนะครับที่พักกันแล้วนะครับ
ก่อนไหม มื้อเช้าเลยเหรอ
ได้ feel เหมือนอยู่กรุงเทพเลยอะ รถตุ๊กๆอะอย่างเงี้ย
เข้าไปไหนอ๋อเข้าไป
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พักแล้วนะครับ ชลิน จริงๆต้องเช็คอินตอนบ่ายสองนะ แต่ว่าผมเอาของมาฝากไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ขับรถออกไปเที่ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงนะครับ แปดโมงสิบกว่านาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปหา กาแฟหาข้าวทานกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป เลาะตาม ชายหาดก่อน
Let's go let's go
แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมา เราจะกลับมาตอนบ่ายสองที่นี่นะครับ
let's go
โอเค let's go ครับ go go ครับพี่
คิดตัวแรง
อะไรไม่รู้ ไปกับพี่ป๊อป กับป๊อปปะ
เอาไปกับเขาด้วยเหรอ ไปกับเขาด้วยเหรอ ไปนี่ป่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดเทียนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ผม มาอยู่ที่หาดเทียนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าทะเลสวยมาก ช่วงนี้ทะเลแบบว่าทะเลหน้าร้อนมันออกเป็นสีฟ้าน้ำใสสีครามเลยครับ เหมือนทะเลภาคใต้เลย ผมเคยไปเกาะกูดมาน้ำใสสุดๆเลยนะ เออ ไม่เคยมาพัทยาแบบช่วงที่น้ำใสแบบนี้ทุกคนมันใสมากจริงๆเดี๋ยวผมจะเดินลงไปดูตรงนู้นนะ นี่นะครับ ข้างหลังเห็นไหม ฟ้ามาก เดี๋ยวลองลงไปดูนะ ไปถ่ายกับป้ายกันดีกว่า อยู่หาดเทียนนะครับตอนนี้ แดดแรงมากแต่ว่าคุ้มครับทุกคน ถ้าใครอยากมาเที่ยวทะเลผมแนะนำช่วงนี้เลยนะ ทะเลแบบใกล้พัทยา เอ้ย ใกล้กรุงเทพสองชั่วโมงนะครับ พัทยา ตอนนี้ผมอยู่เกาะล้านที่หาดเทียนนะครับ นี่ครับผม ผมอยู่หาดเทียนครับผม นี่ครับหาดเทียน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ทะเลกันนะครับ ไปดูน้ำทะเล ตอนนี้น้ำกำลังลดลงไปนะครับ สวยมากดูดิ ผมให้ดู สวยมาก โอเค เดี๋ยวเดินลงไปดูด้วยกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ทุกคนนักท่องเที่ยวก็มีระดับหนึ่งนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เยอะเท่าวันเสาร์นะครับ เออ ถ้าใครจะมาก็แนะนำมาวันธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะ อาจจะได้ทะเลที่คลีนถ่ายรูปสวยนะครับ นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะเท่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ดูดิ น้ำตรงนี้ก็ใสมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆตรงนู้นนะครับ นี่ มันสวยแบบหาดทรายสีขาวตัดกับทะเลสีฟ้า เนี่ยดูดิ สี turquoise แล้วก็ไล่ไปถึงแบบ navy อะไรอย่างเงี้ย เออ สวยมากเลย แล้วก็ท้องฟ้าแบบสวยๆใสๆเลยนะครับ วันนี้ฟ้าเปิดด้วยนะ เออ สวยมาก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะ move จากหาดเทียนไปที่หาดแสมนะครับ แล้วก็จะไปหาข้าวเที่ยงทานที่นั่นด้วยนะครับ แดดมันแรงมากครับทุกคน แต่แบบชาวต่างชาติชอบมากนะ แบบอาบแดดที่ชายหาด ตัวแดงกันเป็นแถวเลย <laughs> สวยมาก เดินกลับกันครับทุกคน เฮ้ย แล้วจริงจังไว้นะเมื่อกี้
ตัวก่อน
กลับบ้านมึงดำแน่ เออ
มันน่าจะแดง
นี่ผมแดงแล้ว ผมเริ่มดำแล้ว
โอ้ดำ
อุ้ยเราเดินมาไกลเหมือนกันนะ
ใช่เดินยากเท่าไหร่นะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดแสมนะครับทุกคน บ๊ายบาย เรา heading to หาดแสมนะครับ move จากหาดเทียนเมื่อกี้ที่เราไปมานะครับ เราจะไปทานอาหารเที่ยงกันที่นั่นนะครับหาดแสม ไปกันเลยครับ
เนี่ยเกินจริงว่ะ
เออผมติดคุยจนไม่ได้รีวิวอาหารเลยว่าอร่อยหรือเปล่า
ไก่แม่งแดง
อันนี้ไข่เจียวเหรอ
ไก่ที่หมดจาน
คือ
คือ
อ้าวไม่มีต่อเหรอ เหมือนไข่ไข่เจียวอะไรสักอย่าง
ไก่ที่หมดจานยังไม่เจ็บเท่าเธอหมดใจอืมเป็นไง <laughs>
อ่าไงเห็นปะ
มันไปเก็บได้ไงวะ
เดี๋ยวมันจะโดนดูดกลืนไปเรื่อย
เฮียกูเริ่มเป็นคนเฮียแล้วหรือเปล่าวะ อ๋อไม่
เอานี่คือตัวที่เหรอ
<laughs>
อ๋อโอเคโอเค
พี่ผมขอโทษนะ
ไม่ทันละ น่าจะยาว ไม่ดำน้ำมาเหรอ
ๆไม่รู้อ่ะเมื่อกี้คุยกันอยู่
เออใช่แหละ
ว่าจะไปนะ
เอ้ยแต่อยากไปอยู่นะดำน้ำ
ลองไปดูที่ตาก่อน
จริงๆผมลังเลกันนะว่าเราจะไปดำน้ำกันไหมจริงๆมันคงดำน้ำแบบฮาๆแบบขำๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะนะ
เนี่ย ใช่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 
น้ำตื้น
ไปดูวาฬฉลามวาฬ
สีฟ้า
วันนี้ไม่มานะเพราะว่ามาเมื่อวาน
ทำไม
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังไปตกหมึกนะครับที่หาดตายาย ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับไปดูกันว่าเราจะตกหมึกได้ไหม อุ้ยตกใจ นี่นะฮะ แก๊งเตรียมว่าวนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะตกหมึกได้ไหม
ไม่ต้องลองหรอก
ได้แน่นอน
โอเคโอเคได้ก็ได้
Let's go อันนี้คือหาดตายายนะครับทุกคน อันนี้คือโฉมหน้าผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ
ร้อนมาก
<laughs> มาดูกันนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าผู้ชมห้าผู้ตกหนึ่งนะฮะ <laughs>
แล้วแวะไปไหนมา
ไม่ได้แวะไปไหน แค่ติด แค่หลงทาง
อ๋อ เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ดีๆก็หายไป
ไม่ มึงไม่รอ
เอ้า
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูดีกว่า โอเคครับ ผมกำลังเดินต่อ ไปจุดนู้น นี่นะครับ เราจะไปตรงนี้นะครับ ตรงปลายสีดำๆนี้เห็นไหม ผมจะไปยืนตรงนี้ แล้วก็ไปตกหมึกกัน โอเค ไปกันเลยฮะ อันแสนสบายของพวกเรา เดินได้ไหม โอเค ไปกันต่อครับ เรายังไม่ถึงจุดตกหมึกนะ นี่นะครับบรรยากาศตอนสี่โมงเย็น ที่หาดตายาย ไปต่ออีกนิดนึง
Yeah.
ตรงนี้เหรอครับที่ตกหมึก โอเค ผมจะตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะ ว่าเราจะตกหมึกกันตรงนี้นะครับ นี่ไงวิวสวยมาก
ไปให้โอกาสอีกสามที
โยนใหม่โยนใหม่โยนใหม่
โอ้ยเกือบโดนนกเมื่อกี้นี้ เก่งชิบหาย
สงสารถ้าใครก็ได้ดูโปรไอ้ดูโปรโมชั่นไดหมึกกันไหม เข้าเนี่ยไปไดหมึกตัวไหล
เห็นถึงความพยายาม
บอกให้ไปไดหมึกมันจะได้สัมผัสการตกได้สักครั้งไง
หวายติดมาทำไงวะเนี่ย
ไม่เห็นมีใครอยากถ่ายรูปเลย มีพิษเหรอ
อะไรอ่ะ
ถ่ายให้แล้วถ่ายให้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เรือมันไม่วิ่งเรือมันไม่วิ่งพอดี
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ ระวังร่วงนะ ถ่ายวิดีโออยู่
ทุกคนผมตกได้หมึกตัวหนึ่ง <laughs> ตลกปะ คือแบบว่า ผมไม่เคยตกหมึกได้เลยนะ อันนี้คือครั้งแรกนะ หมึกสดนะครับ ทุกคนผมตกได้จาก หาดตายายตรงนี้เลย สงสารน้องอะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปไปทานนะครับ จะได้แบบว่าน้องสละชีวิตแล้ว เอามาอวดเฉยๆว่า อันนี้ปลาหมึกตัวแรกของผม โอเค ผมกำลัง ผมกำลังจะกลับจาก หาดตายายนะครับ แล้วก็ น่าจะไปเล่นน้ำที่เออ หาดนวลนะครับ ใช่ ตอนนี้ บรรยากาศกำลังดีนะครับ นี่ แดดร่มแล้วนะครับ Let's go ผมกำลังไปหาดนวลนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไป เล่นทะเลกันตรงนั้นสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาซื้อของ ทำอาหารเย็นครับผม ไปกันเลย หาดนวล แล้วกันเราเจอกันที่หาดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดนวลแล้วนะครับ โห ทะเลตอนเย็นยังสวยอยู่เลยอะทุกคน
คลื่นสูงมาก
จริงๆน้ำมันขึ้นมาแล้วแต่ว่า
คลื่นสูงสามเมตรแต่ว่าเรือจะไม่ลงนะ เพราะว่าเรือ
ทะเลมันยังสวยอยู่เลย
นั่นน่ะสินะ
ดูดิ สวยมาก ผมว่าผมน่าจะมาผิดฝั่งนะ ที่แบบจะมาดูพระอาทิตย์ตกดิน น่าจะตกอีกฝั่งหนึ่งนะ
เบียร์สองขวดอ่ะ
นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นหาดนวลนะ
แต่มันไม่มีแสงแล้วมันไม่เห็น
แต่ว่าเย็นมากทุกคน แล้วก็ทะเลสวยอยู่นะตอนนี้
ระวังหกระวังหกเอียงอ่ะ
ไปดิ
ไปคนเดียวนะ
ปวดฉี่แหละ
โอ้โห คุณ
เขาถอดแว่นหรือเปล่าน่ะ
ใช่ไหม อะไร แต่กระโดดขึ้นหลังปะ โห
ไปเล่นน้ำกัน
แล้วก็แล้วก็ ดูคลิปไม่ไหวอยู่
ไม่สั่งกระโดดละ
ลืมถอดนาฬิกาค่ะ
ต้นไม้แบบนั้น
คาเฟ่มาลี เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องได้คอนเทนต์
เฮ้ย
โอ้ โอ้ยเลิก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 
นี้ผมก็ เล่นน้ำน่าจะพอประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันนะครับ จะไปซื้ออาหารเข้าไปกินที่พักนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนะครับว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวตามไปที่พักนะครับ เจอกันครับผม อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะทะเลยังสวยอยู่เลยอะ โอเคบายนี่นะครับเพื่อนๆหมึกที่ผมไปตกมาเมื่อเย็นนี้กลายมาเป็นซาชิมิแล้ว เดี๋ยวไปชิมให้ดูกันนะครับ โทษนะ
เฮ้ย เฮ้ยเน็ตสวย
เฮ้ยสดมาก กรอบแบบกรอบเลยอะ โอ้ยโคตรอร่อยอ่ะ ดีโคตรดีเลย วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนกลับเราจะเดินไปที่
ใช่
ร้านกาแฟสักแป๊บหนึ่ง
จะมาส่งใหม่อะเรือแล่นใหม่
ผมอยู่ที่เอ่อมหาลัยคาเฟ่นะครับ ตรงนี้มีวิวทะเลด้วย สวย ผมออเดอร์ไปแล้วนะครับ รอมาส่ง แล้วเดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะกลับไปขึ้นเรือที่ท่าหน้าบ้าน แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรพี่กล้องเดินได้เหมือนเครื่องซักผ้าเลย สวัสดีครับ เอ่อ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่กทมแล้วนะครับ ก็คือเราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ไปทริปนี้กันนะครับ ว่าเราไปที่ไหนบ้างแล้วแบบเราชอบที่ไหนที่สุดอะไรเงี้ย เออ จริงๆจะปิดคลิปที่นู่นแต่ว่าแบบ ทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวยก็เลยกลับมาปิดคลิปที่บ้านนะครับ โอเค ส่วนผมนะครับ ก็คือรู้สึกทริปนี้สนุกมากนะ เพราะว่าไปด้วยกันหกคนก็คือทุก energy ดีมากนะครับ จะ ที่ที่ชอบที่สุดในทริปนี้ก็คือน่าจะเป็นหาดตายายนะครับ เพราะว่าผมได้หมึกมาตัวหนึ่ง <laughs> ผมได้หมึกมาหนึ่งตัว เออผมไปตกหมึกที่หาดตายายมานะครับ ตรงโขดเอ่อโขดหินลึกๆหน่อยครับ บังเอิญว่าไม่ได้ตั้งใจจะจะได้นะ แต่ว่าแบบเออมันติดมาอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาหนึ่งตัวนะครับ สนุกมากเลยทริปนี้ โอเค เดี๋ยวลองไปถามคนอื่นดูนะครับว่ามีความรู้สึกไงบ้างกับทริปนี้นะฮะ
ดี
แรงมาก
สนุก มัน
<laughs>
ตอบเป็นคนแก่
แค่ได้นะ จะบ้าตาย
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่อ่ะพี่ชอบ โอ้โหฝังใจเดี๋ยวใช้คำว่าฝังใจว่ะกระหาดตายาย พี่ พี่เตรียมเบ็ดไปตกหมึก ทั้งเหยื่อทั้งอะไรซื้อพร้อม ตกแล้วสุดท้ายพี่ตกอยู่เกือบชั่วโมงเนาะ
อืม
ไม่ได้สักตัวหวายลงไปสักสามไม้สี่ไม้ได้มาตัวเดียวตกใจชิบหาย
เออ นี่แหละคือสิ่งที่ผมดีใจที่สุดในทริปนี้นะครับ หาดตายายกับหมึกหนึ่งตัว
เออ
มิน ตามมินแล้ว
แล้วหน้าไม่ไหวมาก
ไหวเวอร์
ยมมาก
ไหว
หน้ายมมาก
แล้วพี่บิ๊กไม่มีอะไรทำก็ทำอยู่นั่นน่ะ
หาดหาดสุดท้ายที่เราไปเรียกว่าหาดอะไรนะ
หาด
หาดนวล
นวล
เออหาดนวลละกัน เพราะว่าได้เล่นน้ำ
เออ อ๋อเล่นน้
พระอาทิตย์ตกสวยๆอ่ะ
สวยจริง มองไม่เห็นสักดวงเลยอะ
เออผมขอแก้ข่าวนะ มันจะมีในคลิปที่ผมบอกว่า หาดนวลเป็นหาดที่แบบอยู่ฝั่งทิศตะวันตกแล้วพระอาทิตย์ตกสวยมาก อันนั้นคือผมไม่รู้ว่าผมโดนพี่บิ๊กบิวมา
มั่ว มั่วจ้า
ำและสุดท้าย
และไม่ท้ายสุดพี่บิ๊กมาเลยฮะ
เฮ้ยพี่พูดไม่เป็น
พูดเถอะ
พูดอยู่นะ
พูดไม่เป็นจริง
พูดเลย
พูดไม่หยุดอยู่นะ
พูดไม่เป็น
เหมือน พูดไม่เป็น ครูอ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย พูดไม่ค่อยเก่งตา
รักไม่มีขอด
โอ้เหงาเลย ดีดี
ดีครับ
ดีเยี่ยม พี่เป้ ดีเยี่ยม
ดีค่ะ
โคตรฝืนเลยโคตรเขินเลย
โอเค จบไปแล้วนะครับกับทริปนี้ สวัสดีครับ
เขิน